เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ Professor Man ตามเคยนะฮะ วันนี้เราก็มาต่อในภารกิจต่อไปกันเลยนะครับ ไป ลุยกันเลย น่าจะไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรแล้วมั้ง ไปดูกัน ต่อไปภารกิจ โอ้โห มาเหมือนฐานทัพศัตรูเลยวะ Blackout ไป
Got some new intel for me?
New category of targets, the most wanted list. The most dangerous separatist monsters out there. We're talking horrific war crimes.
ไป ลุยลุยลุย
JSOC wants them dispensed with where and when we find them.
What about the ICC?
This is American justice. Shoot first, ask questions later.
Yeah, well, I've seen separatist handiwork in the field, so
ไกล จัง แล้วทำไมมี2 จุด
I don't have any questions. Torture and killing of POWs, rape and burning civilians alive.
First target on the most wanted list is Ivan Khrushchev.
Ivan Khrushchev, yeah. Rodkey Lyons said I could find him in the blocks.
New intel has him moving around the complex. He's deeply paranoid and always travels with a heavy escort.
No fancy footwork, John. In and out quickly. Do as much damage as you can and head home.
Will do. Out.
ไปลุย เดี๋ยว fast travel ได้ไหมดู เอ้าแค่นี้เหรอ มันไม่ต้อง fast แล้วงั้นอ่ะ
John, remember to find the crashed drone. I've sent you its last location.
เอาหา โดรนอะไรอ่ะ
Its GPS is still operational. Recover the data before someone else does.
Roger.
โอเค นี่ทำไมมันเงียบแปลกๆวะ ไปดูหน่อยดิ โอ้ย alert ไม่ได้นะเนี่ย โอ้โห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  อะไรเนี่ย เยอะอะไรปานนี้ อือหือ หมดยัง ทางนี้เหรอ อ๋อเจอแล้วเจอตัวเป้าหมายแล้ว
I've got a visual on Khrushchev.
โอเค คราเชฟ
Target confirmed. That's our guy. Find a spot to take him out.
โอเค เราต้องไปตึกตรงข้าม ไป จะเข้าไปยังไงล่ะเนี่ย โอ้โหเตาหาย <laughs> น่าจะอ้อมไปได้อยู่มั้ง ข้างหลังมีทางเข้าปะ มีข้างหลังมีทางเข้า โอ้เข้าไม่ได้อีก นี่ไง
What? Nothing. Just over a rock. But fuck's sake, keep your voice down. We don't know who might be listening in.
เทคดาว โอ้เกือบหันมาจูบแล้วเมื่อกี้ เราเอาไปซ่อนก่อน นี่แล้วกัน ขอรูทหน่อย เสียงเหมือนเครื่องยนต์เลยข้างนอก ไม่จำเป็นเราไม่ต้องสู้นะฮะ ทางนี้เหรอ ดื้อผมดื้อขอแวะหน่อยนะดื้อ อ้าว interrogate ถามหน่อย ขอถามหน่อย
Start talking.
There's ladder to the roof. On the left-hand side of building.
ดีมาก นี่ ขอค้นร่างกายหน่อยนะ เราเข้ามาในฐานมาเลยนี่หว่า ต้องไปเงียบๆแล้วคราวนี้ นี่ไง ห้องขวาไม่ เฮ้ย อะไรอะ อ๋อ ปิดกำไล อ๋อ รวย โอ้โห เงินเยอะอะ เป็นป๋าวันหนึ่ง อุ๊ย ตกใจหมด กำไล ซ้ายขวาไม่มี แป๊บนึงนะ ขวาซ้ายไม่มี โอเค ไป น่าจะทางหนีโล่งอยู่ เจ๊ ไม่มีใคร มี sniper ต้องเก็บคอเชฟ แต่ตอนนี้ต้องไปเอาโดรนข้างบนก่อน โอ้ยรถ เขา
Ah, the path's blocked. There has to be another way.
โอเคไปนี่ก่อน เสียงคนพูด
The balcony looks like my only way out of here.
แป๊บนึงนะ เจอของอะ ไม่ได้เราเจอกล่องฟันเฟืองเราต้องรูทฮะ อุ้ย อย่าเห็นนะ อย่านะ อย่ามองมานะ ไม่น่าจะมีใครแล้วมั้ง เบาๆสิพี่จอน ไปปีนหลังคากัน ฮึบ ไป เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กลับออกไปกลับออกไปโทษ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  โอ้ยอย่าถอนหายใจสิพี่ โอ้ยนาฬิกาสวยนะเนี่ยจอนไปไหนต่อวะ โอเค
We'll have a clear view of the entire outpost from up there.
เจอแล้วนี่ไง
I found a crashed drone.
Take it. It must be the one we're looking for.
Right.
แป๊บนึงนะ โอเค คลัชเชฟ อยู่นิ่งๆดิ ทำอะไรวะ ลม114เอา ออกมาคลัชเชฟออกมา คงไม่ออกขยับไปหาก็ได้งั้นอะ นี่โหนได้ โอเค
Target's down.
หนี เร็ว
Nice kill. Now get out of there.
โอเค สังหารแล้ว ไป เอาไปไงอะ รอดแล้วเว้ย โห อันล็อกอะไรอะ โห เยอะจัด 100% เรามาเก็บเป้าหมายแล้วก็ไป สวยดิ ใช้เวลาไป 9 นาทีนะฮะ
Hey, John, you're almost too good at this.
Thanks, I think.
No, I'm serious. The Separatists are spooked by your efficiency.
ลีเดียซีเรียส
They've figured out there is a new gun in town. Not sure they have your name yet.
JSOC has picked up some local chatter about you.
แฟรงค์ มาแล้ว
You're getting quite the reputation.
And in the chatter, we heard a mention of a satellite comms facility in the mountains.
Christ, if we could hack in there, we'd have the Separatists by the short hairs.
You got it, Marine. And JSOC will get their intel. Await further details. Out.
โอเค งั้นก็กลับ เอ้ย ผิดอัน กลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวนะ สงสัยอะ แต่มันอยู่กลางแม่น้ำเลยว่ะ ขับรถไปไง รถสวยอะ รถล็อกทุบเดี๋ยวรถร้อง เอาคันนี้แล้วกัน ไปดีกว่า ไปไปไป เราสงสัยอะ แต่เดี๋ยวค่อยสงสัยทีหลังแล้วกัน เราทำภารกิจกันดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ย กดผิดอีกแล้ว ไป นี่เลย Fast Travel กลับบ้านเลย ถึงบ้านละ <coughs> ดูสิ มัน unlock อะไรให้เรา ดูสิ ก็ไม่เห็นปลดล็อกอะไรเลย มันเครื่อง unlock อะไรวะ อ๋อ นี่ไง Silent แบบเอาไว้รีแพร์เวลาอยู่ข้างนอก เอาไว้สัก5แล้วกัน มันพังแน่ 100% อ่ะ <laughs> อันนี้อะไร มีดบินอ่ะ มีดปลา เอาสัก5ไหนความโลภบังเกิด อันนี้ modify ได้ยัง เฮ้ย มาแล้ว นี่ Night Vision ใส่เลย นี่ ฟังเสียง ฟังเสียง ใส่ด้วย อ่ะ ว้า ดีจริงๆ Workbench 7.62 กระสุน tracking เหรอ กระสุนอะไรอ่ะ เอาลองเอามาเล่นหน่อยแล้วกัน skill up skill ก่อน โอ้โห 3 skill point โอ้ย มันใช้4อ่ะ วิ่งเร็วอันเนี้ย อ๋อ โอกาสหยิบ มี เมื่อมีรีคิว อ่ะ เอาด้วย อ่ะ โอเค ป่ะ พอละ ทำไมมันแบบ weapon case อยู่วะ มันให้ modify กล้องเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ เปลี่ยนสี ไม่เปลี่ยนอ่ะ เปลี่ยนทำไมก็ไม่รู้ หรือซื้อกระสุนใหม่ได้วะ ไม่ใช่ เอาช่างมันเถอะไปดีกว่าทำภารกิจต่อกันไป ไปลุย ภารกิจต่อไป cut off ทำอะไรวะไปดูกัน
You got more on the satellite comms?
Yeah. JSOC wants you to redirect the broadcast signal.
กระสุน 10 นัด 15 นัดพอไหมวะ
Manually?
น่าจะพอ
We've got an approximation of the plans.
พอแหละ
You'll have to reposition the radio telescopes.
That it?
It's no cakewalk, John. You'll have to infiltrate a heavily guarded antenna array. This is a key facility for them. They'll quickly catch on about what happened, but before they do, we'll access all of their archives.
There's likely to be some chatter about Robert.
2 กิโล
All I can promise is to keep our ears open.
ขับ สนุกเลยดิ
He may not even be alive.
Nah, Frank. He's too stubborn to die. Please.
All right. Ears open, John. Out.
มันวาร์ปไปได้ไหมไกลไกล fast travel ไปได้ปะโอ้โหขอบคุณครับ สุดท้ายมันก็มี fast travel มาให้เรานะฮะโอ้โหสบายจังเลย โอ้โหตอนรับหน้าทางเข้าเชียว ไม่มีคนนะ โอเค เป็นไปได้เหรอวะทางเข้าไม่มีคนเฝ้าเนี่ย
Frank, I have a visual on the base.
The primary target are the radio telescopes. Make your way inside and reposition them to the coordinates I've uploaded to your tablet. Be careful with your drone. If you fly it too close to the dishes, their signals will interfere with its frequency.
เดี๋ยวนะให้เข้าไปไหนอะ อ๋อ1 2 3พูดไกลจัง ไปไหนก่อนดีวะไปเนี่ยกันใกล้สุด เพื่อความชัวร์รู้สึกไม่ปลอดภัยไงก็ไม่รู้ ขึ้นไปขึ้นไปไปดูให้หน่อย รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยวะ นั่นไง ดูดิ เข้าไปไงวะเนี่ย ห้ามฆ่านักวิทยาศาสตร์โอเคโอเค อุ้ย อย่านะอย่านะไม่ดีนะ อุ้ย Interrogate หน่อย
Talk or I break you.
There it is. There's old sewage system running below the buildings.
หน้าไม้นี่ไง นี่มานี่เอาศพมาซ่อนก่อน ไอ้พวกนี้ชอบเดินวน นอนนี่นะ เราต้องเข้าไปในห้องทดลอง ไปยังไงโดยไม่ให้มันเห็นดีวะ ย่องไปนี่แหละ โอ้โห หันหน้ามาด้วย มีคนวะ ไม่ดีกว่า อื่นไหนล่ะจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย
Enemy must be nearby. Search the perimeter.
I never imagined I'd die like this.
I got him in my sight!
เอาลงไป อ้าว ข้างล่างก็เป็นกันเหรอ งั้นโหลดแล้ว checkpoint ไป
Now find the other towers. We need all of them for this to work.
อ้าว ได้เฉยเลยอะ ที่ไหนเนี่ย ต่อไปไปไหนต่อวะ ไปตรงนู้น ใช่ป่ะนี่ใกล้ๆนี่ เข็มใหญ่ แค่นี้เอง เฮ้ย อยากลองไอ้เนี่ย อุตส่าห์ซื้อมาทั้งที ต้องไปแบบเนียบๆตรงนี้ไม่น่ามีใครมาเห็นหรอกมั้ง ไปย่องเบาเข้าบ้าน จะเข้าไปยังไงดีเนี่ย ไม่น่าเห็นมั้ง
Uploading the second set of coordinates.
Excellent. You're doing a hell of a... Hold on. Shit. They're trying to cut the signal. You need to get to the mainframe and stop them. I'm sending the location now.
On my way.
เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่มีเวลามากขนาดนั้นมาสู้เว้ย ไป โทษทีว่าไม่มีเวลามาเล่น
Is it break? Is it sabotage? I'm asking, damn it!
ต้องรีบแล้ว
If you'd let me
อุ้ยเกือบ
Holy shit, John.
work, maybe it would go faster.
That was too close.
As for
All right.
เฮ้อ
sabotage, I don't know, maybe
Double time to the next dish and let's get the fuck out of here.
one is staying down is odd, two is suspicious. Either way, shut it down. Now.
เรียบร้อย ยากเอาเรื่องนะเนี่ย เฮ้ยฮอมา ไปลุย ปาดคอไป สองหัวไป ดูสิหัวระเบิดไหมลมร้อย ไม่ใช่100 เมตร <laughs> ไม่ใช่ลมร้อย จมูกแหกไปพี่ชาย เจ้าเอ๋ ขอไม่รู้นะกระสุนหมด ไปดีกว่า ทำยังไงกับนักวิทย์ดีวะ ช่างมัน ลบ ลบไป ลบ
Perimeter is breached. We have an intruder.
That's all of them.
Nice job, John. Take a breather,
Thank you.
but don't slack off on me yet. We still have a lot of work ahead of us.
นะกล่องฟันเฟือง ขอบคุณ ไปแล้ว ขอบคุณที่เลี้ยง
Everybody down.
ต้องวิ่งเอาเหรอ โอ้ยรอด 100% เฉย โอ้ใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมง
Well done, John.
Any chatter about Robert?
It's going to take a while to sort through and decrypt data.
โอ้
Nothing on your brother.
นึกว่าจะไม่รอดซะ แล้ว
But we hit the mother lode on a nearby train yard.
There's a train yard nearby in the region.
That's the one. It's being rebuilt as a major transportation hub. The Separatists are shipping something big.
It's not just an arms depot for smuggled weapons extra gear?
Could be. We've had chatter about Russia, Turkey, China, and Saudi Arabia redirecting shipments this way. But there's something much bigger at stake.
That takes some serious financial backing.
Someone is funding the Separatists as a front for a much larger endgame. But let's not get ahead of ourselves. We've got to take out that hub.
I'll turn that train yard into a junkyard, twisted metal and matchstick railroad ties.
JSOC will search the communications logs.
If Robert's out there, someone's got to be talking about him.
Focus on the train yard, and I'll keep an ear out here.
Thanks. Out.
โอเค เรียบร้อย กลับบ้านกันดีกว่า โอ้โห เป็นภารกิจที่ยากมาก นักวิทยาศาสตร์ก็ take down อะไรก็ไม่ได้ interrogate ก็ไม่ได้ ยากเหลือเกิน มา เดี๋ยวผมจบไว้ที่ part นี้ก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ